วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณชั้น สิบ อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ทรงบรรยายพิเศษเรื่อง การเกิดโรคมะเร็ง หรือ Oncogenesis พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ สาม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามร้อยยี่สิบ คน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สาม ในหัวข้อ การควบคุมการเพิ่มจำนวนเซลล์และการเกิดเซลล์ตาย และเมตาบอลิซึมของเซลล์มะเร็ง ซึ่งมีวัฏจักรหรือวงจรการแบ่งตัวของเซลล์ออกเป็นสี่ระยะ แต่ละระยะจะมีจุดตรวจสอบและควบคุมความถูกต้องในคุณภาพการทำงานของเซลล์ ซึ่งปกติแล้วร่างกายจะเป็นตัวควบคุมความสมดุลและความเหมาะสม หากเกิดความผิดปกติก็จะสามารถกลายเป็นมะเร็งขึ้นได้ จึงจำเป็นต้องมีกระบวนการปรับเมตาบอลิซึมด้วยปฏิกิริยาต่างๆ เพื่อช่วยรักษาสมดุลในร่างกาย ส่วนกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์ เป็นกุญแจไปสู่การรักษาในอนาคต ปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและแสดงออกของยีนต่างๆ โดยสามารถแยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ ทำให้วงการแพทย์มีการพยากรณ์โรคได้แม่นยำ สามารถเลือกแผนการรักษาและยาได้ตรงกับโรค หนึ่งในนั้นคือ การพัฒนายากลีเวก หรือยาอิมาทินิบ ที่รักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดชนิดเรื้อรัง ซึ่งเป็นยาตัวแรกที่พิสูจน์ให้เห็นความสำเร็จของหลักการในการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้า ด้วยการใช้ข้อมูลพันธุกรรมที่จำเพาะมากของมะเร็ง มาพัฒนาหาแนวทางการรักษานำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ด้านโรคมะเร็ง และในขณะนี้มีการค้นพบการรักษาแนวใหม่ในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือด ด้วยเซลล์บำบัด ซึ่งอาศัยหลักการทางภูมิคุ้มกัน โดยการนำเม็ดเลือดขาวชนิด ทีเซลล์ของผู้ป่วยมาดัดแปลงพันธุกรรม จนได้นวัตกรรมที่เรียกว่า คาร์ทีเซลล์ ซึ่งเป็นความก้าวหน้าล่าสุดในการพัฒนาการรักษาแนวใหม่ พบว่าได้ผลดีในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือด ที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาใดๆ สูงถึง ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ได้รับการยอมรับจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา ให้ใช้ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง และมะเร็งเม็ดเลือดขาวบางชนิด ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ หากแต่ยังเกิดผลข้างเคียงในกลุ่มผู้ป่วยดังกล่าวอยู่ และในปัจจุบันมีการค้นคว้าหาแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการรักษา และกระบวนการยับยั้งการเกิดผลข้างเคียง เพื่อให้ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในอนาคตมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ความรู้เรื่องการเกิดโรคมะเร็ง หรือ Oncogenesis ที่ทรงบรรยายพระราชทานทั้งสามครั้งนี้ จะเป็นการสร้างพื้นฐานความเข้าใจแก่นักศึกษาแพทย์ ตั้งแต่ในระยะเริ่มต้น จนถึงการพัฒนายาที่มีคุณสมบัติเฉพาะอย่างหลากหลาย เพื่อนำไปสู่การรักษาแบบมุ่งเป้า ซึ่งเป็นความหวังที่จะทำให้การรักษาโรคมะเร็งมีประสิทธิภาพ ผู้ป่วยมีอายุยืนยาวขึ้น และสามารถทำให้หายขาดจากโรค กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข